หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ตอนที่เก้าสิบเก้า ค่ำคืนก่อนจาก ชุนเทียนบานแล้ว ดอกไม้ก็บานแล้ว นกร้องขับขาน หยางว่านหลี่กับพวกที่เป็นขุนนางใหม่ทั้งสี่ เดินทางมาที่ตึกตระกูลฟ่านอีกครั้ง เพื่อรับโอวาทจากใต้เท้าเสี่ยวฟ่าน มิคาด วันนี้ใต้เท้าเสี่ยวฟ่านยังไม่อยู่บ้าน ที่สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าแก่โหจี้ฉังอยู่บ้างก็คือ ได้ยินว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านกำลังปฏิบัติหน้าที่อันใด วันพรุ่งนี้จะเดินทางไปยังแคว้นเป่ยฉีในฐานะทูตเชื่อมสัมพันธ์ บัณฑิตจิ่นซื่อที่ผ่านการสอบรอบที่สองตามกฎระเบียบ ต้องถูกส่งไปเป็นขุนนางท้องถิ่น เห็นแน่ชัดว่ากรมพลเรือนกำลังมีคำสั่งแต่งตั้ง นอกจากซื่อฉางลี่แล้วที่เหลืออีกสามคนต้องการรับฟังความเห็นของฟ่านเสียน จะยังไงการสอบฤดูชุนเทียนครั้งนี้ ทั้งสามได้รับความช่วยเหลือจากฟ่านเสียนค่อยเดินทางมาถึงขั้นนี้ พวกมันเข้าใจว่าฟ่านเสียนต้องการให้พวกมันทำอะไรที่ท้องถิ่นบ้าง มิคาด ฟ่านเสียนไม่อยู่พบปะ เพียงทิ้งจดหมายให้กับพวกมันสองฉบับ ฉบับหนึ่งฝากให้กับขุนนางใหม่ที่กำลังจะออกจากมหานครทั้งสาม อีกฉบับหนึ่งฝากให้กับซื่อฉางลี่ ซึ่งเตรียมกลับบ้านเกิดเพื่อสอบใหม่ คนทั้งสี่นั่งอยู่ในห้องหนังสือของตึกตระกูลฟ่าน จิบชาที่บ่าวไพร่ยกมาให้โดยไม่รู้รสชาติ ทั้งเปิดอ่านจดหมายที่อาจารย์เขียนถึงตนเองทั้งสองฉบับ จดหมายที่เขียนถึงโหจี้ฉังและพวกทั้งสาม เขียนข้อความสั้นสองประโยคว่า ประพฤติเป็นคนดี เป็นขุนนางที่ดี ตอนท้ายยังฝากคำพูดถึงโหจี้ฉังว่า จี้ฉังอย่าได้กลัวภรรยามากเกินไป นี่เป็นคำหยอกล้อที่มีแต่ฟ่านเสียนจึงเข้าใจได้ บัณฑิตจีเหยินทั้งสามย่อมไม่เข้าใจความหมายว่าอย่างไร เพียงมุ่งความสนใจไปที่ถ้อยคำสองประโยคแรก ที่ให้ประพฤติตนเป็นคนดี เป็นขุนนางที่ดี ทั้งสามยิ่งใคร่ครวญยิ่งพบว่า ในถ้อยคำอันเรียบง่ายแฝงหลักเหตุผลที่แท้จริง คิดเป็นขุนนางย่อมต้องเป็นคนก่อน แต่คำพูดนี้แฝงความหมายอีกชั้นหนึ่ง ไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดแยกแยะว่าประพฤติเป็นคนดี ไม่ใช่ประพฤติเป็นคนดี เป็นขุนนางที่ดี ไม่แน่ว่าเป็นขุนนางดี หลังจากอ่านจดหมายฉบับนี้ หยางว่านหลี่บังเกิดความสนใจต่อจดหมายในมือซื่อฉางลี่ ไม่ทราบว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านเขียนอะไรถึงซื่อฉางลี่ จะยังไงในบุคคลทั้งสี่ มีแต่ซื่อฉางลี่ที่อนาคตมืดมนกว่า ซื่อฉางลี่เปิดซองอ่านจดหมายต่อหน้าสหายทั้งสาม พอเพ่งตามองก็เห็นข้อความสี่ประโยค ถึงกับแทบหัวเราะออกมา จวบจนชราค่อยทราบเรื่องไม่ประสาน สามส่วนอยู่ที่คน เจ็ดส่วนอยู่ที่ฟ้า ใต้ร่มอโศกไร้คนรู้ใจเรา ขอให้เฝ้ารอคอยคนอยู่ว่าง คำคนอยู่ว่าง ย่อมหมายความว่า ให้รอคอยฟ่านเสียนกลับมา ยามนี้ ฟ่านเสียนนั่งอยู่ในตัวตึกที่ตนเองซื้อไว้ตั้งแต่แรก พลางขมวดคิ้วเล็กน้อย นิ้วมือของมันลูบไล้สายรัดเอวที่ข้างในกลวง คลำพบยาเม็ดที่เฟยเจี๋ยมอบให้กับตนเองตั้งแต่เล็กๆ ตอนนั้นเฟยเหล่าซือบอกว่าหากลมปราณอันกราดเกรี้ยวภายในกายมีปัญหาอันใด ก็อาศัยตัวยานี้รักษาชีวิตเอาไว้ แต่ว่าหลังจากมาถึงมหานคร ลมปราณอันกราดเกรี้ยวภายในกายกลับอยู่ในโอวาท มันแทบลืมเลือนเรื่องนี้ไป วันนี้ตอนจัดแจงสัมภาระค่อยนึกออก แต่ว่าเหตุการณ์ผ่านไปนานปี ไม่ทราบว่ายาเม็ดที่เฟยเจี๋ยปรุงขึ้นมาหมดอายุแล้วหรือไม่ หวังฉีเหนียนนั่งอยู่ตรงข้ามกับมัน เรียนบอกว่า คนหาได้แล้ว มันเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า คลับคล้าย แม้คลับคล้ายอยู่บ้าง ใต้เท้าถีซือแตกฉานปลอมแปลงโฉม หลังจากตกแต่งเล็กน้อย ผู้คนทั่วไปมองดูแต่ไกลสมควรจับพิรุธไม่ออก แต่ยังคงไม่ถูกต้องอยู่บ้าง ฟ่านเสียนงงงันวูบจึงกล่าว อันใดไม่ถูกต้อง ท่านไม่ใช่บอกว่าคลับคล้ายหรอกหรือ หลังจากเลี้ยงดูสักหนึ่งเดือน สีผิวสมควรใกล้เคียงแล้ว หวังฉีเหนียนกล่าวเบาๆว่า ในบุรุษทั้งหลาย คิดเสาะหาคนที่มีลักษณะราศีเช่นใต้เท้า ความจริงเป็นเรื่องยากอยู่แล้ว ต่อให้รูปลักษณ์คลับคล้าย แต่หากคิดปลอมแปลงโฉมจนกลุ้มกลิ่มกลุยกลาย กอบด้วยอารมณ์กวีเช่นใต้เท้าถีซือ เป็นเรื่องยากลำบากยิ่ง ฟ่านเสียนงงงันวูบหนึ่ง ค่อยเข้าใจกระจ่าง ต้องด่าอย่างยิ้มแย้มว่า เจ้าตัวประกอบ ตอนนี้ไปจบสอพอยิ่งทนฟังไม่ได้ ค่ำคืนนั้นกลับถึงตัวตึก ค่อยทราบว่าหยางว่านหลี่กับพวกทั้งสี่แวะมา ฟ่านเสียนหาใส่ใจมัน จะยังไงคำพูดที่คิดกล่าวแล้ว ก็กล่าวไปแล้วที่โรงเตี๊ยม ขอเพียงพวกมันเป็นขุนนางที่ดี รักและห่วงใยราษฎร ตำแหน่งขุนนางยิ่งสูงยิ่งดี ฟ่านเสียนแม้ไม่ใช่ยอดวีรบุรุษที่กระทำเพื่อชาติเพื่อราษฎร แต่หากว่าลูกศิษย์ของตนเอง เป็นผู้มีความรู้ความสามารถสักหลายคน ย่อมเกิดความยินดี ส่วนภายหน้าใช่มอบหมายให้พวกมันกระทำเรื่องผิดทำนองคลองธรรมหรือไม่ รอไว้ภายหน้าแล้วค่อยว่ากล่าวกัน ก่อนออกเดินทางย่อมต้องกุมมือเย่อๆเหม่ยๆ จับจ้องมองกันนิ่งนาน ทั้งกระชับซือเจ๋อให้ดูแลเงินทองให้ดี ค่อยกราบลาบิดา คำนับหลิวอี้เหนียง แล้วก็กลับเข้าห้อง ขณะจะถอดเสื้อผ้าขึ้นเตียงเพื่อปลอบประโลมภรรยาวัยเยาว์ กลับพบว่าต้าเป่าที่เป็นต้าจิ๋วชื่ออยู่ในห้อง ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวกับต้าเป่าอยู่หลายคำ ลิ้นหวานเอ๋อชมดูที่ด้านข้าง ในใจนึกประหลาดใจ เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างเซียงกงกับเกอเกอน่าประหลาดอยู่บ้าง ไม่ทราบว่าคนทั้งสองไฉนมีวาจามากมายสนทนากัน และไม่ทราบว่าฟ่านเสียนไฉนมีความอดทนถึงเพียงนี้ เนิ่นนานให้หลัง ฟ่านเสียนกับต้าเป่าค่อยใช้มือขวาโอบไหล่ของอีกฝ่าย ร้องตะโกนคำหนึ่ง จากนั้นก็ให้บ่าวไพร่นำตัวต้าเป่าออกไป ท่านกล่าววาจาอันใดกับต้าเป่า หลินหว่านเอ๋อกอดผ้าห่มเบาบาง มองดูมัน พลางเชิดปากน้อยๆ คล้ายหึงหวงเกอเกอตัวเอง เท้าเปล่าของนางทั้งคู่อยู่นอกผ้าห่ม ผ้าห่มสีเหลืองขับข้อเท้าขาวผ่องจนงดงามเป็นพิเศษ ฟ่านเสียนยิ้มพลางนั่งลงข้างเตียง ยื่นมือลูบคลำเท้าของภรรยา นิ้วมือสะกิดเกาฝ่าเท้าของนางด้วยประสงค์ร้าย ปากกล่าวว่า มันรับปากเสี่ยวเสียนเสียนว่า เสี่ยวเสียนเสียนไม่เล่นเป็นเพื่อนมันในมหานคร มันก็จะเชื่อฟังวาจา หลินหว่านเอ๋อรู้สึกว่าฝ่าเท้าคันชา พอฟังคำพูดที่แฝงความหมายสองแง่สองง่ามของมัน ใบหน้าที่ขาวผ่องต้องแดงซ่านขึ้นมา กระทั่งติ่งหูยังเป็นสีแดงอยู่บ้าง ดูไปน่าทะนุถนอมกว่าเดิม นางรีดหดเท้าทั้งสองกลับไป กล่าวอย่างเอียงอายว่า ยังเช้าอยู่ ฟ่านเสียนกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ไม่เช้าแล้ว พรุ่งนี้ออกเดินทาง ควรเร็วไวกว่านี้ หลินหว่านเอ๋อพบพานเซียงกงที่อยู่ต่อหน้าคนสุภาพเรียบร้อย ลับหลังผู้คนต่ำช้าลามกผู้นี้ ไม่ทราบทำยังไงดี ได้แต่หันเหหัวเรื่องว่า ใช่แล้ว ท่านพ่อไม่ใช่ให้ท่านแวะไปหาสักเที่ยวหนึ่งหรอกหรือ แต่ว่าหมากตานี้ของนางใช้ออกบ่อยครั้ง ฟ่านเสียนสร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่แรกแล้ว จึงกล่าวว่า จ้างเหยินผู้เฒ่าด่าข้าพเจ้ามาเที่ยวหนึ่ง ก่อนอื่นด่าเรื่องการสอบเคอจี่ ต่อมาด่าเรื่องการเดินทางไปยังแคว้นเป่ยฉี ล้วนไม่ยอมทำตามท่านผู้เฒ่า ซึ่งความจริงตอนกลางวันเข้าทำเนียบมหาเสนาบดี ฟ่านเสียนดูออกว่าจางเหยินผู้เฒ่าเกิดความวิตกกังวล เพียงไม่ทราบว่าท่านมหาเสนาบดีหวั่นวิตกอันใด มันทางหนึ่งว่ากล่าว ทางหนึ่งลูบคลำข้อเท้าเปลือยเปล่าของภรรยาขึ้นไป ชั่วขณะก็ลอดผ่านผ้าห่ม จากนั้นกางนิ้วทั้งห้าเกาะกุมความเต่งตึงเอาไว้จนหลินหว่านเอ๋อร้องอุทานออกมา คู่สามีภรรยาสนทนากลางราตรี อดเท้าความถึงเหตุการณ์ในศาลเจ้าชิ่งไม่ได้ ขณะจะวาบหวามใจราวกับรับประทานหนจ้อหวานหวาน อยู่ดีๆฟ่านเสียนใจเต้นระทึกขึ้น นึกถึงปรมาจารย์ขู่เหอแห่งแคว้นเป่ยฉี นึกถึงวิหารศักดิ์สิทธิ์อันลี้ลับเลื่อนลอย ไม่ทราบเพราะเหตุใด จิตใจกลับหนักอึ้งขึ้นมา หลินหว่านเอ๋อรู้สึกถึงความผิดปกติของมันก่อน ต้องยันกายขึ้น ฟุบหน้ากับอ้อมอกของมันกล่าวว่า พรุ่งนี้จะออกเดินทางแล้วยังคิดอะไร ฟ่านเสียนพบว่าเส้นผมของภรรยาลื่นไหลผ่านอกเปลือยของตนเอง ให้ความรู้สึกคันอยู่บ้าง ฟ่านเสียนต้องยิ้มออกมา ขับไล่สิ่งที่ทั้งมีและไม่มีออกไป กรอกตาราวกับโจรตลบหนึ่ง สายตามองทะลุผ่านผมเผ้าอันดำขลับของนาง จับจ้องที่เนินอกของหวานเอ๋ออย่างลุ่มหลง หลินหวานเอ๋อกำลังจ้องมองตามัน มีความรู้สึกว่าดวงตาของเซียงกงคล้ายพูดได้ แววตาที่อ่อนโยนยังบริสุทธิ์กับหญิงสาว บัดเดี๋ยวคล้ายบอกว่าคิดถึงตัวเอง บัดเดี๋ยวคล้ายบอกว่าไม่อาจหักใจแยกจาก บัดเดี๋ยวบอกว่าจะรีบไปรีบกลับ เอ๊ะ แววตานี้ไฉนคล้ายกับกำลังกล่าววาจาอันลามกบัดสี นางมองตามสายตาของฟ่านเสียน ค่อยพบว่าเสื้อชั้นในของตนเองลื่นไหลลงถึงข้างเอว ร่างท่อนบนล้วนเปลือยเปล่า สร้างความอับอายจนร้องโอยเบาๆ รีบมุดเข้าผ้าห่มอันบอบบาง ฟ่านเสียนไม่สามารถแอบดูสืบต่อ สร้างความขุ่นข้องหมองใจ แสร้งกล่าวด้วยโทสะว่า เป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้ว ยังหลบๆซ่อนๆทำอะไร หลินหว่านเอ๋อโผล่หน้าออกจากผ้าห่มครึ่งหนึ่ง มองดูเซียงกงอย่างขลาดเขลา ในดวงตาที่ปกคลุมด้วยละอองน้ำ แฝงรอยยิ้มอันเอียงอาย ริมฝีปากที่ถูกปิดบังไว้ กล่าวเบาๆอยู่หลายคำ ฟ่านเสียนรับฟังไม่ชัดเจน หลินหว่านเอ๋อจึงใช้เท้าเปล่ายันขอบเตียงเอาไว้ โผล่หน้าออกจากผ้าห่มอีกช่วงหนึ่ง เผยให้เห็นริมฝีปากราวกับกลีบกุหลาบ ผมเผ้าปอยหนึ่งพอดีอยู่ที่มุมปาก นางกล่าวเบาๆอย่างเอียงอายว่า เซียงกงไม่ใช่บอกว่าต้องรักษาความลึกลับไว้ไม่ใช่หรอกหรือ ภาพอันน่ารักนี้สะกดจนฟ่านเสียนลืมตาค้างตั้งแต่แรก ยามนี้ยังรักษาความลึกลับอันใด พลันเลิกผ้าห่มขึ้น โอบรั้งเรือนร่างอันนุ่มนิ่มของภรรยาเข้าอ้อมอก เกี่ยวก้อยกันไปชมทิวทัศน์ของเขาวูซันด้วยกัน หลังลมฝนขาดเม็ด ผู้คนอ่อนเปลี้ยเพลียแรง หลินหว่านเอ๋อค่อยลืมตาที่ง่วงเหงาขึ้น กล่าวว่า รีบกลับตั้งแต่เนิ่นๆ ฟ่านเสียหลับตาลงครึ่งหนึ่ง มุมปากประดับด้วยรอยยิ้มอย่างเป็นสุข ใช้นิ้วมือม้วนพันเส้นผมของภรรยากล่าวว่า วางใจเถอะ ข้าพเจ้าผู้นี้ชะตาดี การเดินทางสะดวกราบรื่น ต้องไม่มีปัญหาอันใด วันที่สอง ที่หน้าคุกใหญ่ของสำนักตรวจสอบ เหล่าโถซึ่งเคยเป็นหนึ่งในหัวหน้าตึกสำนักตรวจสอบ และฟ่านเสียนเคยพบหน้ากันครั้งหนึ่ง ยืนอยู่หน้าประตูเหล็กด้วยสีหน้าอันเรียบเฉย ฟ่านเสียนหยีตามองดูหัวหน้าตึกที่เจ็ดรุ่นก่อน กลับพบเห็นความตระหนกในดวงตาของอีกฝ่าย ซึ่งทอแววไม่สบายใจอยู่บ้าง รอบบริเวณกระจายเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่สำนักตรวจสอบ และมือกระบี่สังกัดตึกที่หก รถม้าหลายคันจอดรออยู่หน้าประตูใหญ่ ส่วนฟ่านเสียนยืนอยู่ห่างจากรถม้าสิบกว่าก้าว พบว่าเพื่อนร่วมงานของสำนักตรวจสอบ อยู่ดีๆก็เกิดความเขม็งตึงเครียด รถม้าเหล่านี้จัดสร้างขึ้นเป็นพิเศษ ผนังรถบุแผ่นเหล็กเอาไว้ ม้าเทียมรถไม่ทราบว่าเหน็ดเหนื่อยหรือว่าตึงเครียด จึงพวยพุ่งลมหายใจออกทางจมูกไม่หยุดยั้ง ในบรรยากาศอันตื่นเต้นตรึงเครียด ฟ่านเสียนอดขมวดคิ้วไม่ได้ นึกถึงคำเล่าลือเกี่ยวกับผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งกำลังจะถูกปล่อยตัวออกจากคุกผู้นี้ เซียวเอินเป็นหัวหน้าสายสืบของแคว้นเป่ยเว่ย ครั้งกระโน้นคุมทัพม้านับไม่ถ้วน ท่องทะยานไปทั่วแผ่นดิน วางกำลังสืบสายอยู่ตามแคว้นต่างๆ ถนัดในการคำนวณจิตใจคน ชำนาญการดำเนินอุบาย ไม่ทราบแคว้นเล็กแคว้นน้อยล่มสลายเพราะมันมากน้อยเท่าใด ผู้คนที่ตายใต้เงื้อมือของมันทั้งทางตรงกับทางอ้อม สามารถสุมเป็นภูเขากระดูกกองหนึ่ง ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ หัวหน้าสายสืบที่กระเดื่องเลื่องนามผู้นี้ กอบด้วยมันสมองอันเฉียบแหลม และฝีมืออันสูงเยี่ยม หลบรอดจากการลอบสังหารของประเทศข้าศึกนับครั้งไม่ถ้วน ครั้งกระโน้นขุนนางบุญที่กษัตริย์แคว้นเป่ยเว่ยทรงพึ่งพาก็คือ จวงม่อหาน ขุนนางบู๊ที่ทรงใช้สอยก็คือ จ้านชิงฟง แต่เสาหลักที่ค้ำยันประเทศที่แท้จริง เป็นใต้เท้าเซียวเอินซึ่งซ่อนตัวอยู่ในที่มืดผู้นี้ ตอนนั้นแผ่นดินปั่นป่วนวุ่นวาย เนื่องเพราะเซียวเอินลงมือด้วยความอำมหิต บุกเบิกอาณาจักรให้กับแคว้นเป่ยเว่ยเป็นจำนวนมาก แต่ก็ช่วยให้รัฐชิ่งตั้งประเทศได้ในทางอ้อม หลังจากที่รัฐชิ่งผุดขึ้นมา มืออำมหิตของเซียวเอินจึงยื่นมือมาทางใต้ ตอนนั้นมหานครตกอยู่ในสถานการณ์วุ่นวาย ก่อนหลังที่ปฐมฮ่องเต้รัฐชิ่งจะสวรรคต ชิ่งอ๋องทั้งสองก็ต่อสู้ช่วงชิงกันเอง มีสภาพเฉกเช่นน้ำกับไฟ ผู้ที่ผลักดันอยู่ทางหลังย่อมเป็นเซียวเอิน ขณะที่หมื่นม้าของแคว้นเป่ยเว่ยต่างจ้องคุมเชิง รอให้ชิงอ๋องทั้งสองลงมือช่วงชิงบัลลังก์ก็จะกรีธาทัพลงใต้ เขมือบกลืนรัฐชิ่ง ผนวกเข้ากับอาณาจักรเป่ยเว่ย ประจวบกับยามนั้น สตรีนามเยี่ยชิงเหมยนำบ่าวบุรุษตาบอดคนหนึ่งมาถึงมหานครรัฐชิ่ง บ่าวบุรุษนั้นยังสะพายหีบหนังสีดำอยู่ใบหนึ่ง ต่อจากนั้นชิงอ๋องทั้งสองล้มตายโดยไม่ทราบสาเหตุ เฉิงอ๋องซึ่งสงบเสงี่ยมเรียบร้อยและเป็นพระบิดาของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันขึ้นครองราชย์ รัฐชิ่งค่อยๆรักษาขุมกำลังเอาไว้ได้ มหานครค่อยๆกลับคืนสู่ความสงบ แคว้นเป่ยเว่ยก็พลาดโอกาสรุกรานเข้ามา ขณะเดียวกันปรากฏบุคคลที่มีชื่อว่าเฉินผิงผิงขึ้นสู่เวทีทางการเมือง ตอนแรกเฉินผิงผิงเพียงเป็นบ่าวไพร่ของวังเจ้าเฉิงอ๋อง ไม่ทราบเพราะเหตุใดจึงได้รับความไว้วางใจจากซื่อจื่อของเฉิงอ๋อง ติดสอยห้อยตามไปชั่วชีวิต หลังจากจัดตั้งสำนักตรวจสอบซึ่งไม่สอดคล้องกับระบอบการปกครองสมัยโบราณ เฉินผิงผิงก็ก้าวขึ้นสู่หัวหน้าสำนักตรวจสอบจนถึงทุกวันนี้ ตอนแรก ผู้คนทั้งหลายไม่ทราบว่าสำนักตรวจสอบมีภารกิจอันใด และไม่ทราบว่าเบื้องหลังของสำนักตรวจสอบยังมีเงาของประมุขหญิงตระกูลเยี่ยทอทาบอยู่ เพียงทราบว่าเฉินผิงผิงค่อยแสดงความโหดเหี้ยมอำมหิตออกมา ทั้งแสดงออกถึงพรสวรรค์ที่เกี่ยวข้องกับที่มืด องค์กรลับที่น่ากลัวที่สุดในโลกทั้งสอง แยกย้ายสังกัดประเทศที่ใหญ่โตที่สุดสองประเทศ พร้อมกับสถานการณ์ของแคว้นเป่ยเว่ยกับรัฐชิ่ง ที่เขม็งตึงเครียดขึ้น ทั้งสองฝ่ายจึงทดลองจู่โจมใส่กันเป็นการหยั่งเชิง มีอยู่ปีหนึ่ง รัฐชิ่งทดลองเสี่ยงโดยการกรีธาทัพขึ้นเหนือเป็นครั้งแรก นี่เป็นปฏิบัติการที่ใช้ไข่ไก่ทุบใส่ก้อนหิน ในที่สุดพบกับความพ่ายแพ้แก่แคว้นเป่ยเว่ย ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่เข้มแข็งอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดิน ยามที่อยู่เบื้องหน้าม้าเหล็กของจ้านชิงฟ่ง ท่ามกลางเครือข่ายสอดแนมของเซียวเอิน ไท่จื่อในตอนนั้นซึ่งเป็นฮ่องเต้องค์ปัจจุบันพบว่าพ่ายแพ้ติดต่อกัน สุดท้ายแทบทิ้งชีวิตไว้ในดินแดนทางภาคเหนือ ล้วนพึ่งพาเฉินผิงผิงนำทัพทมิฬดำฝ่าเป็นทางโลหิตสายหนึ่ง ช่วยเหลือชีวิตไท่จื่อกลับมา พร้อมกันนั้นสั่งให้หน่วยสอดแนมสำนักตรวจสอบซึ่งกระจายอยู่ในเมืองซั่งจิ้งแคว้นเป่ยเว่ยปล่อยข่าวลือให้ร้ายแม่ทัพใหญ่จ้านชิงฟ่ง ในที่สุดก็แหวกช่องทางของสมรภูมิทางเหนือเส้นหนึ่ง เส้นทางกลับประเทศทั้งยาวไกลและอันตราย มีอยู่หลายครั้งที่ตกอยู่ในจุดอับ ขณะที่ขาดเสบียงและน้ำดื่ม เฉินผิงผิงซึ่งในตอนนั้นยังไม่ชราภาพเช่นปัจจุบัน ได้มอบเสบียงอาหารให้กับไท่จื่อและผู้ใต้บังคับบัญชา ส่วนตนเองดื่มปัสสาวะม้า รับประทานรากหญ้า สุดท้ายทัพทมิฬดำมีชีวิตรอดกลับถึงมหานครเพียงเศษหนึ่งส่วนสิบ ระหว่างทางยังพึ่งพาเชลยศึกสตรีที่เป็นชาวตงอีคอยปรนนิบัติดูแลไท่จือ จนทุเลาจากอาการบาดเจ็บทีละน้อยเชลยศึกสตรีชาวตงอีนางนี้คือมารดาขององค์ชายใหญ่แห่งรัฐชิ่ง อยู่ในวังในฐานะหนิงไฉเหยิน หลังจากนั้นผู้คนคาดเดาต่างๆนานาว่าเฉินผิงผิงที่แท้ดำเนินแผนอุบายใด จึงทลายความไว้วางใจที่ราชสำนักแคว้นเป่ยเว่ยมีต่อจอมทัพเช่นจ้านซึงฟ่ง แต่ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ได้รับคำตอบ แม้แต่ไทเฮารัชชิ่งยังคาดคั้นถามไม่สำเร็จ แต่ว่าผู้คนบางคนคาดเดาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับฮองเฮาแคว้นเป่ยเว่ย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เฉินผิงผิงก็ได้รับความไว้วางใจจากฮ่องเต้กับไท่จือ พร้อมกันนั้นแผ่นดินมีคำเล่าลือว่า เหนือมีเซียวเอิน ใต้มีเฉินผิงผิง